ดีใจอะค่ะ ดีใจ ดีใจ รักเมืองไทยมาก
ดีใจที่ตั้งแต่
หลายอย่าง แล้วจริงๆไม่ได้มีแค่ถั่วต้มนะคะก็จะมีไข่นกกระทาที่เป็นไข่ข้าวที่บ้านเราไม่ค่อยทานกันเท่าไหร่จะมีบางคน
มันจะมีตัวข้างใน
ใช่มันจะมีตัวอ่อนอยู่ด้านใน
Safe flight.
Welcome to Thailand.
Welcome New Zealand. Welcome to Thailand.
Happy
ดีใจมากเลย เป็นไงคะได้สัมผัสสุวรรณภูมิประเทศไทยแล้ว
ดีใจอะค่ะ
ดีใจ
ดีใจ รักเมืองไทยมากค่ะ
เต็มที่ เราจะเอาความสดใสกลับมาเนาะ
ใช่แล้ว
Finally, I'm here in Thailand.
Happy. How do you feel?
I'm so excited. It is twice, second time I come here.
Happy.
ครั้งนี้
นั่นไง
อันนี้น้องแอนนี่นะคะ ลูกแรกมาถึงแล้วนำโดยควีนหลินมาลิน น้องหลินเป็นยังไงบ้างลูก
ตาจะไหลแล้วดีใจที่เป็นแฟน
อะไรอ่ะ แต่ว่าไม่อยาก
มาทางนี้มาทางนี้
ไทยแลนด์ สู้ๆครับเราถึงบ้านแล้ว
บ้านแล้ว โดน คนไทยเราถึงบ้านเราแล้ว ไปตรง
พี่หลิน
กลับมาถึงบ้านแล้วแล้วลูกปลอดภัยแล้ว
ครับคุณลินครับตะปูอยู่ไหน
ปลอดภัยแล้วนะ
ออกประตูนานยังครับกว่าจะมา
เราประสบการณ์เรื่องเรือครูเมื่อวานเนี่ย
ประสบการณ์เมื่อวานเรือ
เป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวเล่าหน่อย
โอเคอย่างแรกเลยก็ เดี๋ยวลินแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือเรื่องของ security ค่ะความปลอดภัย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆต่อทุกคน คือจากมาตรฐานเรือหรืออะไรก็ตามคือน้องเป็นเรือไม้ แล้วก็เราไม่รู้ว่าบรรจุน้ำหนักคนได้เท่าไหร่ ซึ่งทุกคนไปอ่ะทุกคนจอยอยู่แล้วทุกคนอาจจะเห็นภาพว่าทุกคนก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แอบหวั่นๆว่า มันรับน้ำหนักพอไหม แล้วก็ตอนแรกเราเข้าใจว่าเราจะไปทานอาหารกันบนเรือ แต่ว่าพอกดขึ้นไปก็คือไม่มีอาหารแล้วก็โอเคทีมงานไทยก็พยายามแก้ไขสถานการณ์ก็คือจากที่ไหนก็ แล้วจริงๆก็ไม่ได้มีแค่ถั่วต้มนะคะก็จะมีไข่นกกระทาที่เป็นไข่ข้าวที่บ้านเราไม่ค่อยทานกันเท่าไหร่จะมีบางคน
มันจะมีตัว
ใช่มันจะมีตัวอ่อนอยู่ด้านใน แล้วแต่ว่าทุกคนทานไม่เป็นทุกคนก็เลยต้องทานถั่วกัน แล้วก็เย็นกัน แล้วก็ พอ เรื่องอย่างที่บอก security ทางมันลาดชันมากแล้วมันก็จะเป็นขั้นบันไดที่ไม่ได้เป็นแบบขั้นบันไดปกติทางที่ลาดลงมา รู้สึกว่านางงามทุกคนเนี่ยใส่ evening gown กันหมดใส่แบบเดรสกันหมดเลยแล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงทุกคน ตอนเดินลงก็ไม่ปลอดภัยแล้วพอขึ้นไปบนเรือทุกคนก็ดูไม่ปลอดภัยไปกันใหญ่เลยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้สำคัญมาก อย่างที่สองก็คือเรื่องการทำงานคือหลินอยู่ในองค์กรด้วยเรื่องการทำงานเรื่องเวลาเนี่ยค่อนข้างเป๊ะเพราะฉะนั้นนางงามทุกคนเนี่ยเตรียมตัวลงมาด้านล่างไปถึงจุดหมายปลายทางแต่ว่าตรงเวลามากพอเราไปถึงจุดเนี่ยก็คือเรือยังไม่มาเทียบท่า ตอนนั้นจริงๆหลินเริ่มเอะแล้วแต่โอเคไม่เป็นไรเราแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นโดยการที่ ตรงนั้นก็คือช่องว่างของทีมไทยแล้วก็มีพี่ๆสื่อ คนก็เลยแก้ไขสถานการณ์ว่าทุกคน group shot ถ่ายรูปหมู่กันดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาระหว่างรอเรือมาเทียบท่าเราก็คาดหวังว่าเรือมาเทียบท่าคงเลิศแน่ๆเลย แต่ก็กลายเป็นว่าก็กลายเป็นเรือลำนั้นมาเทียบซึ่งรู้สึกว่า โอเคการประสานงานมันไม่ตรงกันเท่าไหร่แล้วก็พอเราทำงานกับพี่วัดหรือว่าพี่ๆในองค์กรแกรนด์ทุกคนเรียนรู้ว่าก่อนที่จะมีอะไรต้องมีการนำเสนองาน แบบแผนชัดเจนมากซึ่งเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ก็เป็นตามภาพที่ ดูก็เสียความรู้สึก แล้วก็ถามไปถามเพื่อนต่างชาติว่าเขาเสียความรู้สึกไหมเขาบอกว่าเขาก็เสียความรู้สึกนะเพราะว่าเขาตั้งใจแต่งตัวสวยกันมาขึ้นหน้าขึ้นผมอะไรเงี้ย ซึ่งเรามีเวลาขึ้นหน้าขึ้นผมใหม่กันแค่1 ชั่วโมงหลังจากที่ไปทำกิจกรรมมาทุกคนก็รีบที่ตัวเองสวยที่สุดแต่พอไปเจอบรรยากาศแบบนั้นก็ ตะลึงอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรด้วยความแกรนด์ทุกคนก็พยายามดึง energy จากที่จากที่ทำให้บรรยากาศไม่ออก ที่มาเสิร์ฟก็คือเป็นน้ำหนึ่งน้ำทั่วไป แต่ว่าทุกคนก็คือหิวมากแต่คือระหว่างนั้นทีมไทยก็พยายามหาร้านอาหารที่ดีที่สุดเพราะว่า เท่าที่คุยกับพี่เทเรซ่าก็คือเราติดต่อไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีร้านอาหารที่เพียงพอที่จะจุนางงามได้พี่คือมันไม่ใช่แค่แบบ10-20 คนแต่ว่า70กว่าคนรวมถึงทีมงานด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เดี๋ยวเราวนเรือ ให้เขาชมบรรยากาศเมืองพนมเปญหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ไปเจอร้านอาหารที่ แล้วจุดที่หลิวรู้สึกว่าหลีนาแบบรับไม่ได้เลยก็คือ พี่วัดต้องมาเสิร์ฟอาหารเองให้กับทุกคนเพราะว่าร้านเขาเหมือน เขาทำออเดอร์ไม่ทันด้วยเสิร์ฟไม่ทันด้วยกับนางงามก็ซึ่ง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ